วันนี้จะมาโชว์นะครับแต่ตอนนี้คู่แรก ขึ้นแล้วพี่ปิยะ
ไปก่อนแล้วครับสยามรออยู่ด้านโน้น
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ศึกอัศวินดำ วันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคมนะครับวันนี้คู่แรกในการถ่ายทอดสดนะครับเด็ดดวงสทเล็กเมืองนนท์กับวรรณชาตินายกเอท่าศาลานะครับพบกับคุณอ้นสมิลานะครับ
กับเด็ดดวงสจเล็กเมืองนนท์นั้นมีชื่อจริงว่ายูโซฟหลงจินะครับ เกิดเมื่อวันที่18 กุมภาพันธ์ เป็นชาวอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับมีคุณสมคิดมากวงนะเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครั้งล่าสุดชนะเด่นไซต่อ9กิจครับ ส่วนทางฝั่งของวรรณชาตินายกเอท่าศาลานะครับมีชื่อจริงว่าวรรณชาติคิมหมินครับเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเป็นชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีนายกเอท่าศาลานั้นเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครั้งล่าสุดแพ้สองคมลูกประดู่ชัยที่ราชดำเนินครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีเขาคือศรีนินมีเพชรมีสิทธิ์แค่สับกับชูมือครับไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน คนที่ให้คะแนนนั้นคือพงศักดิ์แป้นละม่อมชูชาติหลวงพลและชนินเทพสุพรรณครับ110 ปอนด์สตูลกับนครศรีธรรมราชบ้านใกล้เรือนเคียงคงไม่เตะกันแรงมั้งคุณสมิลา ผมไม่เตะคุณคุณก็เตะผม
ดูรูปร่างของเด็ดดวงสทเล็กเมืองนนท์นะครับต้องบอกว่าโอ้โห ตันไปทั้งตัวเลย
110เนี่ย
110 ปอนด์
ผมนึกว่า120โอ้ยใหญ่จริงๆไปแล้วครับ
เนี่ย โอ้ย
ไม่ได้รับปากทุกคนนะครับว่าจะชกครบ5 ยก การออกอาวุธอย่างนี้ คำตอบจะไม่มี ว่าจะชกถึงกี่ยก
นี่ไม่ใช่ฉันมิตรภาพเหมือนเชลซีกับ
ไม่ใช่
ทีมชาติไทยนะ อันนี้ของจริงนะพี่ปิยะ
ไม่เยือนใช่ไหมไม่เย้าไม่เยือนใช่ไหม
ไม่ ไม่ยากไม่เย็นไอ้นี่ของจริงเลยครับ
ครับอ๋อ
ต่อยจริงเจ็บจริงครับ
ดูออกอาวุธแต่ละ
โอ้ย
ยกเดียวก็เสียวได้ครับ ยกเดียวก็เสียวได้ครับ มาแล้วครับ
กะเอาทีเดียวลงเปลเลยครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าโลหิตหกตกแผ่นดินแอนตาซินจ่ายทันทีเข็มละ500
วรรณชาตินั้นเคยมาโชว์ไว้ที่ศึก Asawindum แล้วนะครับเป็นมวยประเภทบู๊สู้ทรหดดุดันครับ
เขาชกให้จำไม่ทำให้ลืมนะ วรรณชาติ นายกเอท่าศาลา เด็ดดวงยังเดินต่อชื่อนี้ไม่ต้องห่วง
โอ้ ชื่อนี้นี่การันตีได้เลยครับเด็ดดวงอดีตนั้นประเภทบอนไซ
เมื่อก่อน ค่ายจาตุเลยใช่ไหม
ยายจาตุ <laughs> รุ่นพี่ของเพลงศึก
หมดยกหนึ่งครับ
อืม
ความจริงผู้หญิงสวยๆก็จะเป็นพวกนางงามนางแบบนางเอกนะแต่เธอคนนี้มีนาบุญเจือครับ
อ่า
ไปชอบเอาแบบบูบูหน่อย
อ่า
ไปนิยมแข่งรถ
โอ
วิบากโฟวิลครับ 5 6 7 มิถุนาดูได้ครับที่อำนาจเดี๋ยวคุยกันต่อบนเวทีกำลังมีความมัน
้ เนาะ น้องคนนี้นี่ผมจำได้ว่าเป็นนักแข่งรถฝีมือดีนะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย ว่ากันต่อยกที่สองครับ ฝ่ายแดงนั้นเด็ดดวง
โอ้โหเอาเลยครับ ลงล่างขึ้นบนครับ
อ้าว
เขามีแต่
โอ้ย
รับปะยางแต่เด็ดดวงรับเจาะยางครับ
<laughs> ชื่อเด็ดดวงนี่ต้องการันตีประเภท เจาะยางคว้ากระจกนะ ของจ่าโต๊ะนี่มาเลยเจาะยางคว้ากระจก
อุ่นอย่างนี้ครับ ดูแล้วจะเป็นภาระนิดๆครับตัวเตี้ยแต่เอาภาระให้เป็น
<laughs>
ใช้ภาระให้เป็นพลัง
อ้าว
เด็ดดวงต้องใช้ภาระให้เป็นพลังครับเตี้ยกว่า ลูกครับขึ้นบน วรรณชาติ โอ้โหแข้งขวาไป
โอ้ย
คืนแล้วครับตับเดียวครับขาวแดงห้ามจอดตลอดแนวครับ
อ่า
ลำตัวเด็ดดวงเจอไปแข้งเดียวครับขึ้นขาวแดงนะครับห้ามจอดตลอดแนว ดูใน ชัดเจนไหม ศรีนินบอกไม่เอานะเสียเวลาท่านผู้ชม ใครเป็นคนเยือนครับวรรณชาติครับขวาไปก่อน
วันนี้ได้เปรียบรูปร่างกับวรรณชาติวางซ้าย
โอ้โห
โอ
น่าเห็นไหม
้
ได้เปรียบรูปร่างแต่อยู่ล่างอ่ะ
ใหญ่กว่าแต่โดนหักลงไปกองกับพื้นเวที
หักเขาเราลงไง
อืม
ยังเดินต่อครับวรรณชาติ จะแตะติดหรือไม่ครับต้องการเกี่ยวอย่างเดียวครับ
โอ
โดนแล้วครับข้วาไปทีหนึ่งสวยครับ
ย อ้าว
โดนคืน เด็ดดวง วรรณชาติครับ โอ้ดูนายไม่น่าจะถนัดครับต้องแยกและลักษณะอย่างนี้ครับ ทรงไม่น่าเป็นมวยเข่า
อืม
ศรีนินมีเพชรรู้ว่าทรงอย่างนี้ไม่ใช่มวยเข่าแยกดีกว่า ให้อาวุธถนัดงัดมาใช้แล้วครับตอนนี้ เตะขาขึ้นบน สตูลนครศรีสตูล หาจังหวะครับเหลี่ยมตรงไหนครับวรรณชาติแต่ซ้ายขวาเติมครับ
โอ้ย
ครับโอ้ยกว่าจะต่อยถึง โดนเข้าไปสองโอ้โหลำตัวครับ
สาม
ปากกับใจไม่ตรงกันครับ แต่แข้งกับชายโครงเป๊ะเลยครับ
โอ้ แม่แล้วศอกขวาของวรรณชาติมาแล้วครับ
โอ้ โห ลงล่างแล้วครับ โอ้โหโดนบน ได้ล่างเสียบนเนาะ แล้วครับได้ล่างครับ
โอ้
เด็ดดวง ดูนายเกาะเกี่ยวเหนียวตี้ เกาะเกี่ยวเหนียวตี้เขย่าแล้วชิมโอ้
ยกที่3ของเด็ดดวงสทเล็กเมืองนนท์กับวรรณชาตินายกเอท่าศาลานะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ชีวิตไม่มีลิมิต ขอบคุณปุ๋ยอินทรีย์กลา TPI เครื่องดื่มคาราบาวแดงบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินไดฟิลีนนะครับวินดี้สปอร์ตปุ๋ยกลำกดสุดยอดปุ๋ยทาราโกแล้วก็น้ำดื่มกาสิงยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องต้องเสียกับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องนะครับ แล้วก็ลูกหมากรถยนต์ของแท้ต้องตอง3 CJ จีเนียนพาร์ทที่สุดแห่งเทคโนโลยีลูกหมากรถยนต์ครับ
เคยไปมอเตอร์เวย์บ้างหรือเปล่าล่ะคุณสมิลา เคยไหม
<laughs> ไม่มียูเทิร์น
เขามีจุดพักรถ อันนี้จุดพักเข่าก็ดู
จุดพักเก่า
ชายโครงนะครับคุณจุดพักเข่า
โอ้
เอาละครับยกที่3ใครจะเป็นคนไปเยือนก่อนครับ ใครจะมอบของขวาก่อน ขวาไปอีกทีหนึ่งวรรณชาติ
อ้าว โอ้ยซี่โครงทางด้านซ้ายของเด็ดดวงนั้นขาวแดงตลอดแล้วครับห้ามจอด
ห้ามจอดถนนแล้ว
แต่จอดแข้งได้
ไปหาที่พักรถเอาโอ้โหหลงล่างแล้ว
โอ้ย
มีปัญหาไหม มีปัญหาไหมข้างล่างขายืดไหวไหม ไหวไหม วรรณชาติ นี่แหละครับ เจอตะปูเรือใบเข้าไปครับชุดนี้ชุดใหญ่ๆของเด็ดดวง สับตลอดครับศรีนินมีเพชร
โอ้แล้วแข้งขวาของวรรณชาตินั้นทำงานได้ดีครับดูครับโอ้
ไม่แน่นะครับนี่ยก3เท่านั้นคุณดูให้ดี
โอ้ย
จะเป็นแบบสั่งอาหารยามหิวเปล่า รีบๆสั่งแล้วจุกครับ รีบเกินไปหรือเป้ล่าเร่งเกินไปหรือไม่
โอ ย โอ้เด็ดดวงแกเลือกเอาเนื้อเนื้อเลยครับ ครับเบียดเข้ามาแล้วพยายามจะวางแข้งขวา
นี่แหละครับตัวเตี้ยๆดูจะเป็นภาระเขาใช้พละให้เป็นพลัง นี่ครับ
โอ้ยเจอหมัดขวาสวนเด็ดดวง นี่ครับล็อกแล้วตี
ออกแล้วครับแต่ดวงอาวุธถนัดงัดมาแล้วเตะล่างต่อยบน บนแล้วตอนนี้ศรีนินมีเพชรบอกอยู่ห่างกันไปหรือเปล่า โยกเข้าไป โอ้โหคนละที ต้องรู้กติกานี้นะครับสูสีหนีแพ้ เดินได้เปรียบครับ เดินได้เปรียบ
ที่นี่ศึก Asawindum มัน เรื่องปิดกล่องไม่มี
ไม่ มีแต่ปิดหูปิดตา แล้วตี โยกเข้าไป มันถูกตัวแต่มันยังไม่ถูกใจครับวรรณชาติ หมดยกที่3
ครับของดีของสีไทยและก็บริษัทเมทเทคเซตดิ้งกรุ๊ปผู้จำหน่ายเครื่องคัดแยกข้าวและผลผลิตทางการเกษตรนะครับลูกหมากรถยนต์ของแท้ตอง3และ CJ จีเนียนพาร์ทที่สุดแหล่งเทคโนโลยีลูกหมากรถยนต์ต้องการมีรายได้เสริมเพิ่มรายได้กับครอบครัวคิดถึงหมูปิ้งคิดถึงเอียนบบุญนุ่มนะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0850836681 ครับ
ชมกันต่อครับยกที่4ครับ เขามีแต่ทำเลทองครับตอนนี้เป็นทำเลทองแล้วครับลำตัว ดูครับทำเลทองครับหักมาเด็ดดวง
เอา
ล้มได้ก็ลุกได้ครับ
โอ้โหดูครับตัวเล็กแต่ประเภทเล็กพริกขี้หนูครับเด็ดดวง
อ๋อ น่า ยังไม่ชัดเจนครับสีนินดึงออกมา มากลางเวทีเริ่มต้นกันใหม่ เด็ดดวงเดินเข้าหาค้ำแล้วเคาะ เกาะเกี่ยวเหนียวตีโอ้ ยังไม่ชัดครับ ทรงอย่างนี้ครับเข่ายังไม่สวยต้องแยกออกแน่ๆครับ เราจะไม่ให้ เสียเวลาท่านผู้ชมถ้าออกอาวุธไม่สวยงามไม่ชัดเจนแล้วก็แยกออกมาเจอกันใหม่ แยกออกมาก็มาเจอกันใหม่รวมตัวกันใหม่ เดินเข้าหาแล้วครับ มีอะไรเป็นสิ่งกีดขวางบ้าง สำหรับวรรณชาติ ต่อแล้วครับตอนนี้เด็ดดวง เข้าสามเหลี่ยมครับ มากะเตะมุมเลยนะน่ะ
เออ
ดูนาย ยังเดินต่อครับเด็ดดวง แฟนรอบสนามเฮมาหามีแล้วตอนนี้ครับนะ ที่นั่งเขาไม่ให้มีแต่ตอนนี้ไม่นั่งแล้ว
ยืนลุ้นแล้วครับโอ้ย
ยืนแล้วครับ
ดึกค
โอ้โหื
น
อ้าว กระตุกเสือมันยืนบนเสือแล้วถูกกระตุกล้มอย่างนี้ครับมันไม่เจ็บแต่ว่ามันเขิน เอาละมาครับ ยังเดินต่อครับเด็ดดวงกะบวกเลย ดูนาย ดูนายโอ้อะไร
โอ้ ย
อะไร
โอ้ย
อะไร ไม่เข้าใจลูกนี้แม่ไม้อะไรแม่ไม้อะไร
โอ
อ้าว้
ย
โดดเหมือนกันครับเด็ดดว้ง
โอ ย
โอ้
วรรณชาติแกเตะก้านคอเด็ดดวงไม่ได้เพราะหาคอไม่เจอก็เลยต้องใช้ศอก
อ๋อ ใช่
เอ้าโดนอีกแล้วก็ศอกขวา
โอ้ โอ้แข้งเอาคืนไป คืนไป
โอ้ย
นี่แหละครับโอ
โอ้ยสนุกจริงๆครับ
้ โอ้โห ภาคสองรอไว้เลยครับคู่นี้ หมดยกสี่ คนครับเขาจะชอบความสวยความงามทั่วไปแต่นี่กลับชอบความบู๊ความสนุกสนานไปดูไม่ได้ให้ไปดูความงามให้ไปดูฝีมือในการแข่งนะครับ
อ่า
เด่นชัยจันทรพันธ์ฝากมาเอาละครับตัดผ้าต้องใช้กรรไกรตัดใจต้องใช้เวลายกนี้ตัดเชือกต้องใช้พลังครับ
อ่า
มา ยกสุดท้ายครับ
โอ้ย
มาเอาละครับ ชนกันได้ครับ
คนที่หนักใจนั้นเป็นกรรมการอีกแล้วครับโอ้ย
เอาละครับยุ่งแล้วครับตอนนี้ ปิ้งปลาก็ไม่สุกแล้วครับพลิกไปพลิกมาอีกแล้ว
และ เตือนกันไว้ก่อนนะครับที่นี่นั้นไม่ปิดกล่องนะครับ
ไม่มีครับ
ออกอาวุธได้นี่ชนะได้เลย
นี่นะครับ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกต่อยได้ครับนี่ครับจะเอาลำตัวแล้วเอาปลายคาง
โอ้โอ้โอ้ย
เลือกเกิดไม่ได้ครับแต่เลือกถีบได้เลือกต่อยได้ วันนี้วันงดบุหรี่โลก
อ้า
แต่ไม่งดตีเข่า
ว วันที่1 พฤษภา
ไม่งดตีเข่าไม่งดชกปาก
วงการมวยนี่เราจดจำวันนี้มากเพราะวันนี้เป็นวันตายของคุณเตรียมบุญอินทรบุตร
ใช่ อ๋อครับ
นะครับซึ่งคุณเตรียมบุญนั้นเป็นโรคเกี่ยวกับบุหรี่
อ๋อ
แล้วเขาก็อยากจะเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนนั้นเลิกบุหรี่นะครับ
ครับ เอาละครับปีกลองรัวแล้ว บทสรุปบนผืนผ้าใบ เขาดาวครับนับถอยหลังได้แล้วตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนสตูล ควนโดนหรือว่าท่าสรานครศรีธรรมราช ยังไม่หยุดครับ พี่เลี้ยงโบกมือแล้วบอกให้พอแต่นักมวยไม่พอด้วยสิ
เออ
ยันสูสีนี้แพ้นะสูสีนี้แพ้นะ
อ่า
ต้องคิดให้ดี
อย่าไปเชื่อเซียนมวย
ไม่ได้
ต้องเชื่อตัวเอง
โดนมาเยอะแล้ว
<laughs> โดนไปเยอะแล้ว
โดนหลอกมาเยอะแล้ว บางทีฝ่ายตรงข้ามมาแล้ว
เออ
โบกให้พอให้พอ <laughs> โดนหลอกไปเยอะนักมวยนั่นก็พวกเดียวกัน
ไว้ใจไม่ได้
นักมวยนั่นก็พวกเดียวที่ไหนฝ่ายตรงข้าม
หลายตรงข้าม
แล้ว
ทำได้จะผ่านบอกให้พอเลย
ถูกเตะเอาเตะเอาพอแล้วเตะเอาเตะเอาพอแล้วแพ้เลย เอาแล้วบทสรุปบนพื้นผ้าใบชัยชนะอยู่ไหนครับศรีนินมีเพชรรวมคะแนนจาก3ชายที่อยู่ข้างล่างทั้งพงศักดิ์ชูชาติและ
เออ
ชนินเทพสุพรรณและแล้วบทสรุปบนผืนผ้าใบไปทาง น้ำเงินครับวรรณชาติ นายกเอท่าสรากำชัยชนะกลับนครศรีธรรมราชท่าสราไปพักสักครู่เดี๋ยวชมคู่ต่อไปครับสามารถพอ
โอ้โห